สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมครับ Meliodas ใน Infest Fantasy ครับก็ตอนนี้ผมขายหมื่นขายอะไรออกไปหมดแล้วครับจนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งมาเติมให้ทุกคนดูนะครับประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทครับก็ถ้าไม่เชื่อว่าผมขายของจริงครับดูไปหมดแล้วของกูแทบไม่เหลืออะไรในคลังครับก็ผมจัดให้ตามคำขอถ้าผมพูดไม่ชัดผมขออภัยนะครับก็ร้อนในที่เก่ามันหายไปแล้วแต่ผมนั่งกินข้าวกับพ่อแล้วผมไปกัดลิ้นเข้ามันก็เลยขึ้นมาอีกที่หนึ่งแต่เป็นฝั่งตรงข้ามมันก็เลยพูดยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คือขออภัยจริงๆนะครับก็ผมอะจะบอกไว้เลยว่าผมไม่ได้ขิงนะเว้ยแต่ในวงการ WarZ Infest Fantasy ผมคือโนหนึ่งด้านดวงก็ มาดูกันว่าผมจะดวงดีหรือดวงกุดบอกเลยไม่มีทางเจอกันนะครับในคลิปผมบอกเลยว่าดวงผมอะโนหนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเว็บสิบสองโซนเลยครับวันนี้ผมก็จะมาหาบัตรพันในเว็บนี้นะครับผมสโลแกนเดิมไม่แนะนำให้เด็กเล่นตามนะครับแล้วก็สิบสองโซนตอนนี้มีเว็บปลอมอยู่นะครับระวังกันด้วยนะไอเว็บปลอมเนี่ยตัวดี เดี๋ยวผมจะมาสุ่มผมต้องการแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะมาดูกันว่าเว็บนี้มันเกลือจริงหรือเปล่า อู้สิบห้าอันนี้รอบนี้เกลือ ผมภาวนาผมเติมไปร้อยบิตอืมขอมาสามร้อย สามร้อยมาผมจะมียอดเงินคงเหลือครบพันออกปะวะ อุ้ยมาได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปแลกบัตรพันไปเติมเลยครับตอนนี้ผมเติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลายคนคงสงสัยว่าพี่พี่ไม่เติมให้ดูเหมือนสมัยก่อนแล้วเหรอผมพูดได้คำเดียวว่า รอบนั้นที่ผมเติมให้ทุกคนดูผมบอกเลยพอเบอร์ผมหลุดโอ้โหทุกวันนี้มันยังโทรอยู่เลยแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับก็เลยอาจไม่ได้เติมให้ดูครับก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับเราจะกอกอข้ามไปนะเพราะว่าตรงนี้มันน่าเบื่อนิดนึงนะครับก็ เรากอกอไปแล้วเนี่ยพูดกันตอน ครบสามร้อยครั้งห้าร้อยครั้งเออไปเดี๋ยวผมจะเงียบไปนะครับแล้วก็กอคลิปเอา ตอนนี้ผมก็สุ่มไปประมาณสองร้อยแปดสิบทีนะครับผมก็จะสุ่มให้ครบสามร้อยแล้วเราจะไปดูผลประกอบการนะว่าผมได้กล่องมากี่กล่องนะครับแล้วก็จากสามร้อยไปห้าร้อยผมได้กล่องเพิ่มมาอีกกี่กล่องนะมาดูกันปุ๊บ อุ้ยยี่สิบเอ็ดกล่อง เกลือนะผมบอกเลยกล่องออกยากมากนะครับถือว่าผมเกลือเดี๋ยวเราไปกันแบบเร็วๆอีกรอบไป ตอนนี้ผมก็สุ่มมาทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งแล้วนะครับ นี่คือครั้งที่ ห้าร้อย ปุ๊บ ทุกคนคิดว่า ห้าร้อย ครั้งจะได้กล่องทั้งหมดกี่กล่อง ปุ๊บ สิบกล่อง ถือว่าได้อยู่นะครับ ตัวละครเนี่ยผมได้มาบ่อยๆ คือมันบ่อยโพดเดี๋ยวอีก ห้าพัน เราจะพูดคุยกันปกตินะครับ คือ อ๋อตัวละครคือเราเห็นกันทุกรอบ เห็นกันโคตรบ่อยเขาไม่คิดจะเปลี่ยนตัวละครตรงนี้บ้างเหรอวะ แบบ เปลี่ยนให้ได้ตัวละครแบบดีๆกว่านี้อืม ไม่มีบ้างเลยเหรอ คือจะมีแต่ตัวละครเกลือๆไงวะ แต่ว่า ผมเห็นหลายคนนะครับแชทมาหาผม เรื่องที่ว่าอยากเข้า clan นะครับ คือผมขออภัยจริงๆ คือผมไม่ใช่หัว clan นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ผมแทบไม่ได้เติมของโปรโมชั่นนะ ผมเติมซื้อแค่ตัวละครกับเช่าดาวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาเติมของโปรโมชั่นนะครับ ก็เห็นหลายๆคนเรียกร้อง ผมก็จัดให้นะครับ ตามคำขอ ผมบอกเลยว่า คำนี้ยังเป็นเหมือนเดิมคือไอ้ภูมิมือทอง อืม
ดีละดีละ ดีละ
ไม่มีใครดวงดีถ้าผมถ้าผมดวงดี
หาแลกเขียวครับ
ผมบอกเลยว่า ผมแจก
พี่มีบิลแลเขียวไหมครับ
ถ้าหมื่นออกผมแจก
เป็นบล็อกไอบ้า
ถ้าแสนออกไม่ไม่มีแสนมีแค่หมื่น ถ้าดวงผมดี ผมบอกเลย ผมแจกรัวๆ เพราะผมคนใจดีอยู่แล้ว อุ้ยร้อยสี่สิบเจ็ดกล่อง ถือว่า อุ้ยหลุดเฉย ผมรู้แล้วมันหลุดเพราะอะไร ผมรู้เลย เราตัดภาพไปตอนที่ผมกลับมาเข้าเกมอีกรอบดีกว่าไป ผมกลับมาแล้วครับ คือเมื่อกี้ผมเข้าใจนะครับว่าที่มันหลุดเพราะอะไรคือเราไปกดรับกล่องมาสิบกล่องนะครับ แต่ว่าของในคลังเรายังมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกล่องครับ ซึ่งมันทำให้เพี้ยนเวลาเราดึงออกมามันเลยหลุดค้างครับ มาคราวนี้ผมพร้อมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกล่อง ผมบอกเลยว่าศรัทธาดวงผมที่เป็นโนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ในการใช้ดวง ดวงดีที่สุดเขาว่างั้น โจ๊ะ โจ๊ะผมเห็นเกอร์เปิดสองกล่องได้นะ ผมไม่แน่ใจดวงผมเหมือนกันปั๊บ ปุ๊บอุ้ยสิบกล่อง เงียบจ้อย ผมรู้แล้วทำไมมันเงียบจ้อย จากที่ผมเดามานะ เพราะว่ามันดูเหมือนว่าเรามีเยอะเกินไป เราต้องดึงมาเปิดเทียนิดเทียหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บเกี่ยวหรือเปล่าวะ ไม่น่าเกี่ยวอะเนี่ย ดวงกูเกินไปปะวะ ปุ๊บปุ๊บโห ดวงผม โอ้ ผมยังมั่นใจว่าดวงผมแม่งโคตรดีเวลาผมเติมอ่ะ อินเฟสผมว่าเขาไปดูคลิปผมแล้วเขาปรับ nerf ผมแน่เลยแบบว่า ไอ้ภูมิมันมันดวงดีมาตลอด รอบเนี้ยเราอยากให้มันดวงดี ให้ผมดวงดีเหอะเจ้าผม อุ้ย โอ้โห โอ้โห ห้ากล่องนี้ ผมยังเป็นโนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อยู่เรื่องดวงผมอาจจะยิงไม่เก่งแต่ดวงผมคือโนหนึ่งสูตรนี้อย่าไปบอกใครนะผมบอกเลยมันเป็นสูตร bug คือ GM อ่ะเขาจะไม่รู้นะครับว่า มันเขาคิดว่าไอ้เหี้ยนี่เปิดน้อยเราสามารถเล่นลิ้นได้แล้วก็แบบให้มันสักชิ้นสองชิ้นไอ้เหี้ยกูมีเป็นร้อยกล่องประมาทกูเกินไปแอดมิน อย่าประมาทคนอย่างผม ปุ๊บปุ๊บโอ้โห แม่งแอดมินผมขอโทษโอ้ยผมรู้แล้ว เฮ้ย ผมว่าแบบนี้เหมือนมันจะกดของค้างว่ะ ผมรู้แล้วผมทำไงนี่แต่งตัวเหมือนแบบเป็นเชฟ ใส่ของไม่ต้องโหดมากแอดมินได้คิดว่าเออไอ้นี่มันไม่มีตังค์เราได้ให้มันได้ของดีๆไปพอมันได้ของดีๆมันได้แบบปากต่อปากมันได้แบบ ทำให้คนอยากเติมอ่ะโอ้โหแต่ map save นี้ หยิบของค้างอย่างเดียวผมที่ออกเซิร์ฟก่อนเหมือนไมค์มันจะ bug นะครับทำให้เปิดไมค์ไม่ได้ง่ายห้ากล่องนี้ปุ๊บ
พยายามปิดมาที่กาผมอยู่ตรงหินนะฮัลโหล
ปุ๊บ อุ้ย legend โอ้โห โอ้ยสูตรผมนี่ห้ากล่องห้ากล่องเบอร์เทียห้ากล่องนี่มันดีจ้า
คนของมัน
อุ้ยสูตรแต่งตัวจนถือว่าใช้ได้ว่ะแต่จริงไม่มีสูตรหรอกผมบอกเลย
ไม่ผมไม่เอาคอมมอน
แต่เป็นเทคนิคส่วนตัว
เอาพี่ก็คอมมอนอ่ะ
ปั๊บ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 โอ้โห
ขอคอมมอนหน่อยดิ
เกลือ เข้มปิ๊บ เราต้องย้ายที่ไปเปิด
ไหนว่าเอาเยอะกว่าคอมมอนแรมอะไรก็อีกก็ได้
อุ้ยจะไปเปิดข้างหน้าก็ไม่ได้ไปเปิดข้างๆนู้นแล้วกัน
คอมมอนมันเกินผมอยากแลกอ่ะอีพิกไง
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ะห้ากล่องนี้ผมแจกแล้วกันอ่ะ อ่ะใครเก็บได้ก็เอาไป อ่ะรอบนี้สิบกล่องปุ๊บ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 อุ้ย legend มาอีกแล้ว โอ้ยอยากได้ปืน
ครับฮัลโหลครับ
ใจดีจังครับ
ออกแต่หัวมาอีกสิบกล่อง
พี่ผมเพิ่งสมัครรหัสมาขอของ
จะไป ปั๊บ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 โอ้โหไม่ออกเลยอ่ะเพื่อนเอาไป
แลนด์ใจดีจังครับ ขอบคุณครับ
drop ให้อีกหนึ่งเซต ปั๊บ
ของเลยผมเพิ่งสมัครรหัสมา
ปั๊บ อ่ะมาเก็บมาเก็บ
อันนี้ของขายมากครับ
แบ่งกันนะครับเราเติมเยอะเราก็แบ่งให้คนอื่นได้ผมว่าผมต้องใช้สูตรหกกล่องแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยปืนมาแล้วอุ้ยตัวหมื่นโอ้โห เฮียสูตรหกกล่องเฮียไม่ยังก๊อต
แจกหน่อยครับแจกหน่อยครับแจกต่อครับแจกต่อได้ปะครับ
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ผมบอกแล้ว
พี่ครับแจกต่อได้ปะครับไม่ใช่
ผมคือโนหนึ่งเรื่องดวงผมมีสูตรที่คนอื่นไม่มี
พี่ครับแจกแจกพิงปิกต่อได้ไหมครับ
ปุ๊บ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 อุ้ยแม่งเอ้ย เอาไปเพื่อนผมแจกอ่ะผมแจกเรียกผมว่านายเนี่ยสิบกล่องเนี่ย legend ขั้นต่ำ ปุ๊บปุ๊บ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ออกนี่ผมจะไม่แจกนะ
พี่น่ารักมากเลยครับ
เฮ้ยแอดมินปั๊บ ไอแอดถูกเกินไปเปล่าเอาไปเพื่อน ผมเสริมบารมีตัวเองก่อนด้วยการแจกของเอาไป เสริมดวงเสริมดวงเฮียแค่เปิดได้หมื่นผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเติมหมื่นหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเติมสักบาทอ่ะโคตรคุ้มกูเปิดคลิปไหนกูคุ้มอยู่คนเดียวอ่ะไอ้ในคนทำคลิปอ่ะ ไม่มีใครคุ้มเท่าผมเลยนะ โนหนึ่งเลยนะ โคตรก๊อตสูตรแปดกล่องอุ้ยเป็นไงสูตรแปดกล่องผมแจก คือตอนนี้ราคามันเริ่มตกแล้วนะพวก epic ผมเลยแบบ
เฮ้ยไม่จะเก็บเร็วกันไปไหนวะ
แจกแจกไปโอ้โหมันเกินไปอะเปล่าปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยมีคนซื้อดาวอ่ะ ดาวมันติดอยู่
เป็นไงครับผมบอกอุ้ยหัว legend โอ้ย
พี่แกะอีก
สูตรเก้ากล่องผมบอกเลยรอบนี้ขั้นต่ำคือ legend
พี่แกะหน่อยครับ
ผมบอกเลย
ผมยังไม่ได้เลยเมื่อกี้
legend คือขั้นต่ำปั๊บอุ้ยเป็นไง อืม โอ้โห ผมบอกเลยดวงผม
ตัวอีเต็มเลย
บอกเป็นไงเป็นไง เก็บเลย เจ็ดกล่องสุดท้ายผมบอกเลยขั้นต่ำคือ legend
ขอบคุณครับได้ผมเป็นแล้วพี่
legend เท่านั้นที่ผมต้องการปั๊บ
พี่ขอมั่งดิครับ โอ้มือหมดเลย
เป็นไงครับ แค่ผมพูดว่าขั้นต่ำคือ
แจกอะ
legend
พี่นักล่าสตรีมเมอร์ครับขอแจกของขอแจกของ
legend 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 โอ้โหเป็นไง
พี่ขอโคตรรวยเลย
ปั๊บ
พี่ขอมั่งครับ
เป็นไงครับ
ตัวชาวเกาะแรกหัวชาวเกาะ
เพราะว่าผมแจกของคนอื่นครับทุกคน
โหบ้านรวยนะเนี่ย
ตัวชาวเกาะแรกของชาวเกาะตัวชาวเกาะแรก
อันนี้มีสิบเจ็ดแต่ผมจะแจกของที่มันน้อย
พี่เขาก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
โคตรหล่ออ่ะ
เกินไปนะครับแบบว่า
พี่โคตรหล่อพี่
รวยอ่ะ
มันไม่มันไม่
ใครอ่ะ
สมดุลกันอะ
โคตรหล่อที่
โหเพื่อน ได้เซ็ตเยอะกว่าปืนปืนแจกไปหมดแล้ว
มาตรงสะพานเลยครับ
ตัวตัวยูคอนแรกหัวยูนิคอร์นครับ
เอาไปเพื่อน อ่ะ เอาไปเอาไปเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยจังเลย
ไปเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดเลย
สวัสดีครับทุกคนนะขายผมขายโล่ครับ
วู้ คนดวงดีคือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่าผมได้มาประมาณอะไรบ้างที่มันมีราคาจริงๆนะครับ
อ่ะตัวแล้ว
legend แล้วก็หมื่นครบหนึ่งเนี่ยหัว legend สี่ แล้วก็หมื่น ตัวเศษสอง แล้วก็ ปุ๊บ ปุ๊บ คือผมพูดเลยว่าผมดวงโคตรดี ดวงโคตรดี ว้าว คือดีมาก ผมบอกเลยสูตรผมแม่งคือ of God คือแบบโนหนึ่งผม นี่อันนี้เกินไปแจกก่อนแป๊บนึงนะครับหยิบของก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวผมโลครั้งด้วย
อยู่ไหนแล้ววะทำไมคนมุมเยอะจังนี่นี่ตรงตรงครั้งเนี่ย
แล้วก็
เราเอาปืนเอาของอยู่นะ
ฮัลโหลตัวยูนิคอร์นแรกหัวตัวยูนิคอร์นแรกหัวยูนิคอร์น
มึงไม่ออกวะ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน ไม่ออกดิสนะ ไม่แจกแล้วนะ
ออกดิออกดิเขาเดินดิ
เออ กูกูไม่แจกกันนะกูบอกเลย
ให้เขาจะออก จะออกเขาจะออก
เอ้ยอย่าบังเขาดิอย่าบังเขาให้
เฮ้ยให้เขาออกดีให้
เออ
เขาออกเดี๋ยวเขาดีให้
เขาออกดี
เขาออกดีให้เขาออกดีให้เขาออกดี
เขาออกไป ให้เขาออกไป
ได้
เฮ้ยพวก
ผมให้โอกาสห้าวิเป็นไง
เขาบอกว่าให้ให้หนีเขาเขาดีนะ
ทุกคนต้องเชื่อฟังผมเป็นไงครับ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเอาตู้ไปจึ๊บจึ๊บเอาของกากไป แล้วก็สลับกับของดี
ใครได้ตู้วะ
อู้ วู้ ปั๊บ
ขวางทางงานจังเลย
ปั๊บ ปั๊บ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  เชื่อในดวงผม
พี่ครับผมอยากได้ปืนพี่ครับผมอยากได้
และทุกคนจะดวงดี
โอ้ยโอ้ย
ปืน
เกินไปหรือเปล่าไอ้ภูมิ
กู
ปื้ม ปื้ม
ออกไปดิพวกขยะไอ้สัส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหแม่งด่ากัน
ใครใครมีเซ็ตชาเกาะไหมครับมีเซ็ต
อุ้ยคนนี้ได้คนเดียวว่ะ
โอ้ไม่ได้
ชาเกาะไหมครับ
วู้
สักอย่างเลย
ฮู้
แป๊บนึงครับเขา
นี่ไงพี่ชาย
เป็นไงครับ
แจกของกันอยู่ครับ
ได้
ผม
แป๊บนึง
ตัวได้ตัว
ผมผมขายเซ็ตชาเกาะใครเอาไหมครับผม
พี่โคตรหล่อพี่
ครับเขา
ขาย
มี
แจกของ
โคตรหล่ออ่ะ
คนหล่อขอบคุณครับน้องก็
นี่ไงหัวว่าไม่มีหัวว่า
เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้
เฮ้ย
เอาผม
มันยังมันสั้นเกินไปผมจะตัดไฮไลท์ให้ดูนะครับก็ไปดูไฮไลท์หรือว่า ผมว่ามีไฮไลท์แน่นอนไป let's go ไปดูไฮไลท์กันเถอะ เปิดไปเยอะละ